ด้วย โอ้โอ ขายยิ่งน้อยๆอยู่ใช่ กดได้นะครับทุกคนตอนนี้ยังกดได้อยู่ตอนนี้จะได้2 ขวดนะครับแต่ถ้าใครแบบว่ายังไม่หมดอ่ะ ยังไม่หมดยังไม่ต้องกดไปแต่ถ้าใครหมดแล้วค่อยกดไปนะครับ
นี่บางคนบางท่านก็
มหาเทพทับหน้าเริ่ม
จับจองเป็นเจ้าของเก้าอี้กันแล้ว
หนูอ่ะ
นะก็มาประจำหน้าที่เก้าอี้ของท่าน
จริงแล้วอ่ะ
ลงอากาศจนดี
จริงๆมันก็ไม่เป็นไรหรอกมันแบบเราวิ่งเราแบบ
เดี๋ยวจะมีเลขบอกเลข 1 ถึง400 500 นะที่จองไว้แถวหน้าเวทีเก้าอี้ตัวละ 200แถวกลางเนี่ยตัวละ 100แถวหลังสุดเนี่ย 40 บาท
เราขยับเขยื้อนร่างกายตลอด คือมันต่อกันอะไรเงี้ยมันก็มีบ้างอะนะ มหาเทพเลยวะพี่ฝ้าย เขาบอกว่าทับหน้ามหาเทพแล้ว
เชื้อเชิญค่ะคุณแม่เสียบดอกไม้ธูปเทียนทองที่คณะกรรมการตรงนี้เลยเจ้าค่ะ
ทับหน้าเริ่มมหาเทพอะไรนะ
คณะกรรมการลูกสาวแม่ทองใบ นี่เจอกันประจำ ปีหนึ่งนี่เจอกันสิบกว่าหน ลูกสาวแม่ทองใบ เชื้อเชิญเจ้าค่ะเชื้อเชิญเจริญศรัทธาเนาะ ธูปบูชาพระพุทธเทียนบูชาพระธรรม
ทับหน้าดูไบมาแล้ว ทับหน้าดูไบ อะไร
ดอกไม้จันทร์บูชาพระสงฆ์ ใบโพเงินโพทองโพจำลองโพสมบูรณ์ทางพระศาสนา
มหาเทพทับหน้ารวมตัว
บูชาคุณพ่อ บูชาพระคุณแม่
หนูใส่สนับเข่าอยู่ครับ
ติดให้พ่อสักใบ
ทุกวันนี้หนูใส่ทุกวันเลยนะทุกคนทุกคนมองไม่เห็นใช่ไหม
เสียบให้แม่สักแบงค์นะพี่น้อง ใบโพเงินโพทอง
ทุกคนมองไม่เห็นใช่ไหมเพราะว่าหนูใส่
อย่าทิ้งไว้ข้างทางอย่าวางไว้ข้างบนดกเดี๋ยวไม่เกิดประโยชน์ จะเป็นเหตุเป็นช่องว่างระหว่างใจ เสียบแป้งแต่งใบอธิษฐานจิตอธิษฐาน่ใจ
ใช นั่นแหละอันนั้นแหละ
ให้คุณบิดามารดา ใบโพเงินโพทองเนี่ย
มีงานให้ทำอีกแล้ว เปลี่ยนรถเป็นตู้คอนเทนเนอร์เอาเวทีลงเอาของโอ้ พี่สมัยนี้มัน
สุดยอดเป็นอะไรที่ เราต้องเป็นแบบนั้น
จะได้นั่งในรถไง
ใช่หนูจะไปนั่งในรถ เอามี แอร์ด้วยขอเลย เอาเหอะเอาเหอะ
ประกาศ
ได้
คุณทิพย์ช่างไฟ
แอร์
ให้มาหาพระเดชพระคุณหลวงพี่
แอร์
ที่กองอำนวยการ
แอร์
ด่วน
เคแอร์
คุณทิพย์ช่างไฟ รถโกธดาเนี่ย นะให้มาหาหลวงพระเดชพระคุณหลวงพี่ด่วน
ดำดงบนหนัก ไม่ใช่ยิ้มใหญ่ เอาอีกแล้วเอารูปหนูอีกแล้ว
ท่านคณะกรรมการนะครับ ทีมงานเรา ขอ ไม้พระป่านะครับ
หนูเปิดอยู่ครับนี่ไงกำลังเปิดอยู่นี่
เดี๋ยวเราจะให้ศิลปินเรา ลงแจกพระป่าเพื่อร่วมทำบุญและนำทีการแสดงด้วยนะครับ
ขายของไปด้วยเปิดไปด้วยวันนี้ขออนุญาตไม่เอาลงเพราะว่าพี่ๆก็คือบอกมาหลายคนบอกมาเขาจะหายไปอีกแล้วเขากำลังจะลุกทุกคน
ทำไมวันแม่ชอบแบบ
เฮ้ยพี่ฝ้าย อีกแล้วโอ้โห พี่ฝ้ายตุย มี10ใบ
เดี๋ยวถึงวันนั้นแม่ก็ลืม เดี๋ยวหนูจัดการให้
เอาอีกแล้ว ไม่ เอาไปใส่ไว้ข้างในเดี๋ยวจะเอาไว้ดูตัวเอง ใครโอนจริงแต่ ขนาดนั้น ใช่ เขานึกแล้วเขาก็สนุกเว้ย นั่นน่ะ
ทำได้นะจะท้าผมนะผมเป็นใครเนี่ย ทำเลย
เอ้ย เอ้ย ขอบคุณครับมีคน5ใบเทาเมื่อกี้ มี10ใบเทา5ใบเทา3ใบเทาแล้วก็มีแบบใบแดงของ ขอบคุณทุกๆใบแดงครับขอบคุณทุกๆใบแดงแล้วก็
เดี๋ยววันนี้เราการแสดงเวลา3 ทุ่มตรงนะครับ
ขอบคุณทุกใบเทาขอบคุณทุกๆใบแดงขอบคุณมากๆขอลุกไปอีกแล้วทุกคน
ตอนนี้ยกที่กับทางวัดนะครับได้บอกบุญท่านผู้ชมทุกท่านก่อนนะครับ
เกียมเลย เกียม
ลำถวายมือเสร็จแล้วคณะลิเก
นับ 1 2 3 ขอบคุณครับ
คณะลิเก
พี่ทุกคน
ลำถวายมือตรงนี้ก่อนเนาะ
พี่ฝ้าย
มาตรงนี้ก่อน
หนูว่ากินข้าวไม่หนูกินข้าวไอพี่ฝ้ายกินข้าวหรือยัง
ลำวัตถุ
แล้วหนูอ่ะ
ยังคุณแม่กินแล้ว
มงโพหนึ่งถ้วย
เรียนนี้อะไร
ไก่ไก่
พลังร้านจริงๆขอบคุณครับ
นี่คนไหนนางเอกเนี่ย
ทุกคนกดไป2 ขวด2 ขวด
นี่รับวัตถุมงคลด้วย
เดี๋ยวดูก่อนว่าถ้ามันดีดแสดงว่า
ที่คณะกรรมการ
ถ้ามันดีดแสดงว่าหมด นะครับ พาเมียให้ได้1 ชั่วโมง
สวยกันทุกคนเลยนางเอกลิเก
หมดแล้วขอบคุณครับทุกคนถ้าอยากเปิดใจค่อยกดไป
ไม่มีคนไหนหล่อเลย
หรือใกล้หมดแล้วค่อยกดไป
สวยทุกคน
หรือยังไม่หมดยังไม่หมดไม่ต้องกดไปนะทุกคนแม่มหาเทพจะช็อกนะคะ
มอเตอร์ไซค์นู่นเลยจอดฝั่งนู้นเลยหน้ากองอำนวยการจอดไม่ได้เนาะ เดี๋ยวได้จอดกองหน้ากองอำนวยการเดี๋ยวโคศกจะลักดูดน้ำมันนะ
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
กินไหม
กองบุญกองกุศลของเราเปิดตลอดนะพี่น้อง
ไม่เอาอ่ะ
เตรียม ดอกไม้ธูปเทียนทอง
เอ้ ยทำไมมันเป็นแบบนั้นนะ ขอบคุณครับ10 ใบแดงขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่ใบโพเงินโพทองเนี่ยบูชาคุณพ่อคุณแม่
ขอบคุณครับ
นะตู้บูชาพระพุทธเทียนบูชาพระธรรม
พอมันไม่ร้อนแล้วมันก็ไม่น่ากินอ่ะ
ส่วนดอกไม้กำก็บูชาพระสงฆ์
ลองชิมก่อนค่ะ
นะใบโพเงินโพทองโพจำลองโพสมมติอธิษฐานจิตอธิษฐานใจ นะให้คุณบิดามารดา
น้ำหกไม่เป็นไร
นะ ติดใบโพโชศรัทธา
เดี๋ยวแอบดูนะบทตรงนี้นิดนึงนะเดี๋ยวมาแป๊บ
กดได้แล้ว
บูชา
เดียว
กดได้เลยทุกคน
พระคุณพ่อบูชาพระคุณแม่
แป๊บเดียว
นะพ่อแม่เลี้ยงดูเรามานะหมดข้าวไปก็หลายถ้วย หมดกล้วยไปก็หลายหวี หมดนมตาหมีไปก็หลายกระป๋องนะพี่น้อง
จบแล้วยังรอนึกว่าจะไปรอ ก็ แม่บอกว่าไม่ต้องแล้ว
หมดนมกล่องไปก็หลายโหล หมดนมหนองโพไปก็หลายลัง หมดสตางค์ไปก็หลายแสน
ว่าอะไรนะ
กว่าจะโตมาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่หมดแหวนไม่รู้อีกกี่วง
โอ้ขอบคุณครับ อุ้ยทุกคนเอาจริงป่ะ
วันนี้มาบูชาตอบแทนพระคุณของท่าน
มันจะแตะจริงๆนะเว้ย
นะอธิษฐานจิตอธิษฐานใจ
จริง
มอเตอร์ไซค์จอดฝั่งนู้นเลยนะหน้ากองอำนวยการตรงเนี้ยต้องตั้งกลวยไว้เนี่ยจอดไม่ได้เนาะ
มันจะแตะจริงๆนะเว้ย ที่โอนกันเข้ามาเนี่ย
นึกว่าใครที่ไหนไกลที่ไหนไกล
อืม
FC ต้องไกล
ขอบคุณครับ
อย่าเจอศรัทธา
อืม
มากับใครเนี่ย
มันจะแตะจริงๆนะ
วันนี้ซักประวัติโคศกทั้งวันเลย
ถ้าใครใกล้หมดแล้วค่อยมากดไป
สติ๊กเกอร์เอามาจากไหนไม่มาทำอะไร
มหาเทพดูเดือดมา
เชิญเจ้าภาพเชิญเจริญศรัทธา
กินก๋วยจั๊บไหม
มาคุณน้องคุณหนู
โอเค
เด็กๆมา
เอาเลือดเยอะๆเอาไหม
สร้างบุญสร้างกุศลกัน
เอาเลือดเยอะ
นะ
โนโป้
บอกคุณพ่อคุณแม่ว่าอยากจะปิดทองพระ
เอาเลือดเยอะๆเอาแบบว่าเอาแต่เลือดอ่ะ
ถ้าบอกว่าชีวิตที่มีหวังยังแก่ แต่ทำไว้แต่ความดีย่อมมีผล
ขอกินน้ำหน่อยดิ <coughs> เอากี่อันอะ
บุญจะตาม
เอาให้คุณ
เส้นก๋วยจั๊บหรือเส้นหมี่
ลิขิตชีวิตคน ติดตามตนต่อไปในโลกา
เส้นก๋วยจั๊บดิ
อยู่ก็ดีไปก็ดีมีประโยชน์
เอาเส้นไม่ต้องเยอะแต่ว่าเอาเลือดเยอะ
ได้สร้างโบสถ์สร้างวัดด้วยหัตถา
อันเดียวเหรอ
ได้ช่วยชาติบ้านเมืองให้เรื่องลือชา
อันเดียวเหรอ
ๆไม่ต่ำ
ให้ได้แต่อย่างว่าตนเป็นคนดี แต่ได้มาปิดทองพระ
ขอบคุณครับอุ้ยมีคน
ไม่
หัวละ
อ่ะ
หนูไม่รู้
บาท ใครไม่ทราบช่างเขาแต่เราเห็น
ไม่ได้ว่าอะไรเลย
จะปิดทองหน้าพระหลังพระไม่
พูดอะไรเลย ไม่
แล้วก็
จำเป็น
ได้ว่าอะไรเลย
ใส่น้ำส้มแล้วก็พริกมาให้คุณเน่แค่นั้นไม่ต้องใส่น้ำตาลมานะ
สิ่งที่เห็นเด่นชัดคือศรัทธา
อันนี้คือพี่ฟ้านะคะพี่ฟ้า
ส่วน ผักบุ้ง
พี่ฟ้าอย่าเพิ่ง
และก็เครื่องดื่มวิโพเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ผักบุ้งใบบูชาพญาเต่าเรือนนะพี่น้อง
ไปไหนอะไปเข้าห้องน้ำเหรอ อันนี้คือน้องออยนะ
มาบันไดจอดฝั่งโน้นเลยจ้าพี่
ตรีสดา ตีเชื่อนะ
จอดฝั่งโน้นเลยไปซื้อของลูกสาวแม่ทองใบ
เต็งเน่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 ง
นะ
เดี๋ยววงตีพิพาทนะครับผมลงแบบเงียบๆไปก่อนนะครับ
หาไปจอดใกล้ๆหน่อยเดินใกล้ๆ ชุดละ50 บาท นะ ผักบุ้งเนี่ยไป
หนูมาไม่เหรอ
บูชาพญาเต่าเรือน
หนูจะปักเรื่อยๆนะทุกคนถ้า
เครื่องดื่มวิโพเนี่ย
ราคาดีดเป็น 580ไม่ต้องกดไปนะคะทุกคน
ไปถวายหลวงปู่หลิวรูปหล่อรูปเหมือน แต่ด้านในด้านหลังบนดกแต่ซองประชาสัมพันธ์
จริง เขาเรียกว่าคนมีเวร
ชุดละ 50 บาทไม่แพงนะพี่น้อง แต่ชุดละ50 บาทเนี่ยไม่แพง แต่ในเรื่องการทำบุญทำกุศล
แรงมาก จริง
แต่ทำบุญหลายที
ของจริงด้วย ของจริงด้วยคนเนี้ยเอาเถอะ
ได้บารมีหลายต่อ
เอาไป
ทำบุญหลายต่อได้กุศลหลายทีนะพี่น้อง
เรื่องจริงด้วย ใช่ไหม
อย่า
แต่ว่าในเนี้ยมันจะ
ทำบุญ ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธา ทำบุญแบงค์เขียวเขียวเทวดาก็เขียวหัวใจ
แม่เอาแขกชุดสีอะไรอ่ะสีนี้เหรอ
ทำบุญแบงค์แดงแดง
อ๋อไอตองลำ ไอตองลำพญานาค
เทวดาก็แสลงหัวใจ แต่ทำบุญแบงค์ม่วงม่วงแบงค์เทาเทาพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ขอบคุณค่ะซื้อของซื้อในนี้แต่ถ้าหยอดไปทับหน้านะลูกนุ่นคุณหมวยอ๋อขอบคุณครับได้เหมือนกันครับแม่ได้เหมือนกัน
แกจะได้หมดห่วงหมดใจนะ มาสร้างบุญสร้างกุศลกัน ที่กองอำนวยการ
สิบ สิบ
ทำบุญเนี่ยในเรื่องทำบุญกับทำไร่เนี่ยมันต่างกัน
ป้าแดง
ทำไร่ต้องใช้ปุ๋ย สูตร100 คูณ 100 นี่ทำบุญเนี่ย5
ใครอยู่ข้างใคร
บาท 10 บาทตามจิตเลื่อมใสตามใจศรัทธาบรรดาพี่น้องคณะศรัทธาญาติโยม
อยู่ข้างใคร แม่หนึ่ง
มาสร้างบุญสร้างกุศลที่ฟักมาแล้ว
แม่หนึ่งแล้วก็คนหนึ่งโอ้
เป็นดอกไม้ธูปเทียนทองเป็นพุทธบูชา
พอ พอดี สามพอดี
ไข่
ดอกไม้ธูปเทียนท ใหม่สวยสดสิ่งยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด
ก็แม่หนึ่งแล้วไง อีกสองก็
นะสวยเลือกได้
อี ก 2 ล้านก็
นะเลือกได้ตามใจปรารถนา
แวะ แม่1 ล้าน
นะเลือกได้ตามใจปรารถนาไปเลยจ้ะ
อ๋อค่าตัว
นะมาสร้างบุญสร้างกุศลกัน
เฮ้ยนุ่นตกใจ
นะ มาสร้างบุญสร้างกุศล
คนดีๆนะ ทำหน้าสุดยอด พี่ตองพี่ตองต้องเอาชุดมาให้หนูนะคะ
นะธูปบูชาพระพุทธเทียนบูชาพระธรรม
พี่ตองต้องเอาชุดมาให้หนูแล้วพี่ตองต้องรำใช่ไหม
นะส่วนดอกไม้กำก็บูชาพระสงฆ์ นะใบโพเงินโพทองนะคุณแม่ นะ ติดใบโพโชศรัทธา
ขอบคุณค่ะน้องนุ่นเขาตุงให้เยอะมากน้องนุ่นเขาตุงให้เยอะมากอ่านด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะตั้งจิตตั้งใจ อธิษฐานจิตอธิษฐานใจ นะให้คุณบิดามารดา
หนูก็
นาข้าวกับนาบุญั
กรุงเทพคร บแม่กรุงเทพครับคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
นาข้าวต้องหว่านไข่ปุ๋ยรอฤดูกาล
ไม่ต่ำกว่านี้จริงๆเมน่าไปไวครับเมมันไปไวนะขออภัยด้วยที่ถ้าหนูไม่ได้อ่านเมนใครเพราะว่าเมนมันแบบว่าปึ๊บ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 ขึ้นมาแบบนี้นะ
ส่วนนาบุญเนี่ย นะต้องทำสูตร 10 20 50 100 ไม่มีฤดูกาลนะพี่น้อง ส่วนผักบุ้ง ลิโพ
ขอบคุณ5ใบแดงขอบคุณนะคะ
ชุดละ
ขอบคุณนะคะ
50 บาทที่คณะกรรมการ ผักบุ้งเนี่ยไปบูชาพญาเต่าเรือน
อีกประมาณ
นะเครื่องดื่มลิโพ มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวจอดข้างหน้าฝั่งนู้นเลยเจ้าค่ะ ท
เดี๋ยวนะ
ี่หน้ากองอำนวยการไม่ให้จอดเนาะ
200 ใบเทา
เพราะว่าเดี๋ยวพี่น้องมาสร้างบุญสร้างกุศลติดรถมอเตอร์ไซค์ของท่านเนี่ยท่านก็จะบาปไปด้วยเพราะว่าคนมาสร้างบุญสร้างกุศลแล้วนะพี่น้องมาจอดรถกีดขวางทางบุญเนี่ยนะเดี๋ยวจะเป็นเหตุเป็นช่องว่างระหว่างใจนะยังไงขยับไปจอดฝั่งโน้นด้วยจ้ารถมอเตอร์ไซค์
20ใบเทา อ๋อโอเค
ที่จอดหน้ากองอำนวยการ
อีก
นะ
กลมๆนะ
จอดฝั่งโน้นเลยจ้าเดี๋ยวคนจะมาสร้างบุญสร้างกุศลกัน
30ใบเทา คือ
นะเชื้อเชิญนะเชื้อเชิญเจริญศรัทธาพี่น้องสาธุชน
ปุ้ง แตกเลย
ยินดีต้อนรับสายทานศรัทธาทุกคนท่าน
ทุกคน อีก30ใบเทา
ยินดีต้อนรับขับสู่บรรหมู่ญาติ
สะสมมามากน้อยก็เป็นกำลังใจไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะพี่ๆทุกคนไม่ต้องให้ถึงก็ได้
ถึงแม้ว่าจะขาดความร่ำรวยด้วยทรัพย์สิน
เพราะว่ามันก็มากมายแบบ
แต่น้ำใจไมตรีมีอาจินพร้อม
มันก็มากมายเกินกว่าที่เราจะ
จะคืนหลับลงสู่ผู้มาเยือน
แบบ อะไรแล้วอ่ะทุกคนเข้าใจไหม
ตั้งจิตอธิษฐานตามปัจจัยของท่านหย่อนใส่ในตู้
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆที่ช่วยเรา
รับไปคนละหนึ่งช่อ ดอกไม้ธูปเทียนทองใหม่สวยสดสิ่งยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด นะสวยเลือกได้เลือกได้ตามใจปรารถนา
อันนี้แตกตุง แตกตุงค่ะพี่หยินวอแตกตุงของหนู
พระเดชพระคุณหลวงพี่ลิเกเลิกกี่โมง
แตกตุงของหนู
3 ทุ่มอ๋อ ก็กองบุญกองกุศลของเรา ก็เปิดคอยต้อนรับสายทานศรัทธา นะอีกครึ่งชั่วโม
ใครหารครับ
ง นะอีกครึ่งชั่วโมง
ไม่มีใครหารค่ะ อะไรคือใครหาร
นะ ทางด้านกองอำนวยการตรงนี้ก็จะหยุดเสียง
ใครหารคืออะไร
นะให้คณะดนตรี
มหาเทพคืออะไรหนูยังงงอยู่เลยเนี่ย
คณะลิเก นะได้ทำการแสดง
หนูงงว่าอะไรคือมหาเทพ
นะ อีกครึ่งชั่วโมงเวลา 21 นาฬิกา
ในเขาบอกว่าทับหน้าคือมหาเทพ
นะ 21 นาฬิกานาฏดนตรีของเราก็จะได้ทำการแสดง รุ่งฟ้ากฤษดาบารมี
อุ้ย พี่ฝ้าย
นะโดยรุ่นบำรุงนะ FC แม่ยกนี่มากันเพียบ
มาเร็วเหลืออีก
นะมาตั้งแต่4 โมงเย็นนั่งคอยเลยนะพวงมาลัยคล้องทองนะไอ้ที่หลงหลงเรือไว้ก็คล้องโคศกมั่งอะไรนะคุณพ่อยกแม่ยก
25 ใบ 25ใบเทา เฮ้ยหนูงงว่ะ เดี๋ยวนี้มีแต่รุ่นใหญ่ไง
แต่ที่หน่วยประชาสัมพันธ์ตรงนี้แต่ตั้งจิตตั้งใจนะคุณพี่จ๋า
ทุกคนยังไงก็เข้าไปพูดคุยกับน้องนุกเขาบ้างนะ
นะเตรียมดอกไม้ธูปเทียนทอง รับไปคนละหนึ่งชุดเจ้าค่ะ รับไปคนละหนึ่งชุดจะสร้างบุญสร้างกุศลกัน
แก ขอบคุณครับ
แต่ เขาบอกว่าการสั่งสมก่อสร้างัเส้นทางบุญ
ขอบคุณครับพี่ชายขอบคุณคร บ
เย็นแมวย่างเก้าอี้อยู่เลย